เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้ปกป้องคุ้มครองเรานะคะ ตั้งแต่ในอดีตปัจจุบันและอนาคตนะคะ เมื่อเวลาที่เราเนี่ยนะคะมีกำลังบุญมากขึ้นเนี่ยนะคะ ชีวิตของเรานะคะ ก็จะมีความโปร่งมีความโล่งนะคะมีความสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเวลาที่ดวงเปิดนะคะ กระแสบุญเปิดเนี่ยชีวิตก็จะมีความชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะ สาธุค่ะ ใครนะที่อยากพิมพ์อะไรนะคะ มาคุยกับก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะ สาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมสวดมนต์ด้วยกันวันนี้ครับค่ะ สาธุค่ะ นะคะ สาธุสาธุสาธุนะคะ คุณโช สาธุครับค่ะ สาธุค่ะ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะคะ ที่เป็น กัลยาณมิตรที่ได้มีบุญสัมพันธ์นะคะ ในการที่มาสวดมนต์ทำความดีร่วมกันนะคะ ก็วันนี้นะคะเจ๊ก็จะมา พูดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอาการโรคซึมเศร้านะคะ ซึ่งเป็นโรคที่ปัจจุบันเนี่ยมีคนนะคะเป็นกันมากเลยนะคะ มีคนถามเจี๊ยบว่า โรคซึมเศร้าคืออะไรใช่ไหมคะโรคซึมเศร้าก็คือโรคซึมเศร้านะซึมเศร้าก็คือ จิตไม่สดใสนะคะ ไม่ผ่องใสนะคะ เรียกว่าเป็นอาการภาวะทางจิตอย่างหนึ่งนะคะ โดยที่โรคซึมเศร้าเนี่ยก็คือร่างกายเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรถูกไหมคะ แต่เขามีภาวะซึมเศร้า ซึ่งเป็นอาการทางจิตวิญญาณนะคะ โดยผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าเนี่ยก็จะรู้สึกหดหู่นะคะ ไม่สดใส ไม่สดชื่น ไม่ร่าเริงนะคะ บางคนก็ มีความคิดในการโทษตัวเองนะคะ ไม่เห็นประโยชน์ของตัวเองนะคะ มีการคิดในการวางแผนที่จะฆ่าตัวตายหรืออะไรต่างๆนะคะ พวกนี้เนี่ยคือเข้าข่ายโรคซึมเศร้านะคะ ทีนี้นะคะ เวลาที่เรานะคะมีภาวะจิตที่ซึมนะคะ หรือว่ามีภาวะจิตที่หดหู่เนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ อันนี้จะขออธิบายนะคะทั้งในทางการแพทย์แล้วก็ในทางด้านจิตวิทยานะคะ จิตวิญญาณแล้วก็ทางด้านพระพุทธศาสนาร่วมกันเลยนะคะ ก็คือ การที่จิตของเราเนี่ยนะคะมีภาวะการเป็นโรคนะคะ เกิดจากการที่จิตของเราเนี่ยอ่อนกำลังนะคะ จิตไม่มีพลังค่ะพอจิตไม่มีกำลังนะคะ มันก็ทำให้จิตของเราเศร้าหมองค่ะ และคลื่นพลังงานนะคะ ที่เป็นตัวหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเราเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าคลื่นของบุญค่ะ บุญนะคะก็คือ คลื่นกระแสนะคะ ความสบายนะคะ ความโปร่งความโล่ง ความมีกำลังใจ ความเพิ่มกำลังใจนะคะ ตรงนี้นะคะคือคลื่นของบุญ ถ้าจะให้พูดถึงคลื่นของบุญก็จะคล้ายๆกับอากาศที่เราเห็นแบบนี้นะคะ นี่คืออากาศ อากาศเนี่ยเราไม่เห็นถูกไหมคะ แต่เรารู้ว่าอากาศมีอยู่จริง และมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องใช้อากาศ ถ้ามนุษย์ไม่มีอากาศเนี่ยมนุษย์ก็จะไม่สามารถที่จะหายใจหรือมีชีวิตอยู่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นกระแสบุญก็เช่นเดียวกันค่ะ กระแสบุญนะคะ หรือพลังบุญเนี่ยก็คือเครื่องหล่อเลี้ยงใจค่ะ ซึ่งพลังบุญตรงนี้นะคะ ก็จะแปลเปลี่ยนเป็นความสบาย ความสุขกำลังใจ พลังชีวิตหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นรูปแบบที่ทำให้ใจเนี่ยมีกำลัง แล้วก็รู้สึกที่จะเหมือนฮึดสู้ขึ้นมา รู้สึกที่จะอยากทำอะไรนะคะ รู้สึกที่จะอยากทำในสิ่งที่ดี แล้วก็ดีดสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากจิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความทุกข์ ความกลัว ความวิตกกังวลต่างๆเหล่านี้นะคะ การรู้สึกโทษกับตัวเอง การรู้สึกจมกับอดีตนะคะ ต่างๆเหล่านี้นะคะ มันแสดงถึงภาวะจิตที่ขาดกำลังค่ะ โดยเบื้องต้นนะคะ ถ้าใครเนี่ยมีความรู้สึกนะคะ ซึมเศร้านะคะ หาทางออกกับชีวิตไม่เจอนะคะ เบื้องต้นก็คือให้เรานะคะ เราก็จะคิดวนๆๆพอเราคิดวนๆๆนะคะ พอเราคิดวนๆๆก็ให้เรานะคะ มาคิดนะถึงพุทธมนต์ให้พยายามดึงคลื่นพุทธมนต์เข้ามาให้สมองมันโล่งก่อน ให้สมองมันไม่แบบมันไม่ตึงนะคะ ไม่ปวดหัวพอเราคิด พอสมองเราโล่งพอสมองเราสบายนะคะ เดี๋ยว พลังงานก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ หรือบางคนที่ยังไม่สามารถฝึกกำลังสมาธิ หรือว่าฝึกกำลังกรรมฐานนะคะ จนจิตเนี่ยมีกำลังค่ะก็อาจจะต้องเข้าหาคนที่เขามีกำลังนะคะมาก เข้าหาคนที่เขานะคะเป็นคนที่มีพลังชีวิตดีๆนะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกนะคะ เป็นคนที่มีความเข้าใจผู้อื่นนะคะ ก็อาจจะเข้าหาคนเหล่านี้นะคะ เพื่อไปซึมพลังงานของเขานะคะ เพื่อไปเล่าให้เขาฟังนะคะ หรือเพื่อไปปรึกษาก่อน แล้วเราก็ต้องกลับมานะคะทำที่ตัวของเรานะคะ เราก็ต้องทำฐานจิตของเรานะคะ ค่อยๆปรับจูนฐานจิตใหม่นะคะ ให้ตั้งผังของฐานจิตก่อน เมื่อเวลาจิตเนี่ยมีฐานปุ๊บนะคะ ก็ให้สัมมาระหัง สัมมาระหัง สัมมาระหัง แล้วจะสังเกตว่าพลังงานของจิตเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วจิตเรานะคะ เป็นพลังงานนะคะ มนุษย์ของเราเนี่ยจะมีพลังงานที่แผ่ออกมาจากตัว คนที่มีภาวะซึมเศร้า ไม่สบายใจ มีเรื่องทุกข์ร้อนนะคะ ก็จะมีความไม่สบายใจนะคะ ที่แผ่ออกมาเป็นคลื่นสีหม่นๆนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกไม่สบายใจ ไม่สดชื่น ไม่ร่าเริงนะคะ ไม่ปลอดโปร่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องค่อยๆเอากระแสพุทธมนต์เข้ามานะคะ กระแสพุทธมนต์จะเป็นกระแส เป็นดวงใสๆนะคะ มีความสว่าง เมื่อเราดึงกระแสพุทธมนต์เรื่อยๆเนี่ย จิตเรานะคะ จะมีความสว่างมากขึ้นนะคะ พอเวลาที่จิตเรามีความสว่างมากขึ้นนะคะ เราก็จะรู้สึกเหมือนมีกำลังใจขึ้นมา มีความฮึกเหิมขึ้นมานะคะ อยู่ดีก็สามารถคิดอะไรออกนะคะ ในสิ่งดีๆ สามารถที่จะสอนตัวเองในสิ่งที่ดีได้นะคะ เข้าใจในทางโลกและเข้าใจในทางธรรม รู้จักพิจารณานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยปัญญานะคะ ไตร่ตรองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ เราจะมองปัญหาอย่างเข้าใจ แล้วก็จะอยู่บนโลกใบนี้อย่างเข้าใจนะคะ แล้วเราก็จะไม่ยึดว่าสิ่งใดเป็นของเรานะคะ เพราะว่าของทุกอย่างบนโลกนี้นะคะล้วนไม่ใช่ของเราทุกอย่างนะคะ เป็นสมบัติที่อยู่บนโลกนะคะ เป็นสมบัติผลัดกันชม แม้แต่ร่างกายของเราก็ไม่ใช่ของเรา เพราะเวลาที่เรา ดับนะคะกายสังขารก็ไม่ใช่ของเรากายสังขารนี้นะคะก็คือดินน้ำลมไฟนะคะเป็นธาตุสี่เป็นธรรมชาติซึ่งก็ต้องย่อยสลายผุพังแล้วก็คืนไปกับโลกนะคะสิ่งที่เรานำติดตัวไปเขาเรียกว่าวิญญาณธาตุนะคะซึ่งวิญญาณธาตุก็คือดวงจิตนะคะไม่ว่าเรานะคะจะทำความดีความชั่วหรือสิ่งใดๆที่เราทำเป็นอาจินกรรมคือทำเรื่อยๆทำบ่อยๆสิ่งเหล่านี้จะถูกบันทึกเข้าไปในวิญญาณธาตุของเรานะคะก็จะเป็นกระแสพลังงานซึ่งตัวนี้นะคะข้ามภพข้ามชาติถ้าสมมติว่าเราเนี่ยสะสมบุญอยู่ทุกวัน จิตเราก็จะบันทึกบุญอยู่ทุกวันค่ะเพราะฉะนั้นจิตก็จะมีกำลังบุญอยู่ในจิตนะคะก็จะเป็นพลังงานบุญอยู่เพราะฉะนั้นพอจิตที่มีพลังงานบุญอยู่เยอะๆนะคะเวลาพลังงานที่ไม่ใช่บุญมาเนี่ยจิตก็จะดีดพลังงานพวกนี้ออกไปทำให้ไม่ค่อยไปรับในเรื่องความทุกข์มากนะคะอย่างเช่น เจอคนพูดไม่ดีนะคะเจอคนทำไม่ดีใส่หรืออะไรนะคะพวกนี้จิตมันจะดีดออกนะจิตก็จะไม่รับแต่คนที่รับนะพลังงานลบเข้ามาในจิตง่ายนะคะเพราะว่าจิตไม่มีเครื่องป้องกันจิตไม่มีกำลังนะคะการที่เราฝึกสัมมาอรหังทุกครั้งเนี่ยเราต้องการให้จิตเรามีกำลังนะคะให้จิตเรามีฐานเนาะให้จิตเราดีดจากความทุกข์ได้ไว ลดความวิตกกังวลลดความเครียดลดความกลัวเหล่านี้นะคะซึ่งเหล่านี้ต่างๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพลังงานลบนะคะเป็นพลังงานที่ทำให้จิตของเราเนี่ยเสื่อมคุณภาพ พอเวลาจิตของเราเสื่อมคุณภาพนะคะวิธีการสังเกตก็คือเราจะทุกข์ง่ายจะเศร้าง่ายน้อยใจง่าย เบื่อหน่ายอ่อนแรงนะคะนอนไม่หลับอะไรพวกนี้นะคะเป็นการแสดงถึงว่าคลื่นของจิตของเราเนี่ยอ่อนกำลังนะคะวิธีการที่เราจะทำให้จิตของเราเนี่ยมีพลังงานที่ดีนะคะเราก็ต้องใส่พลังงานที่ดีนะคะคลื่นสิ่งที่ดีเข้าไปนะคะคลื่นของพุทธมนต์นะคะคลื่นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งคลื่นของพุทธมนต์คลื่นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะก็จะมีกำลังในพลังงานเชิงบวกนะคะที่จะเข้ามาในจิตแล้วนะคะจะทำให้เกิดความสว่างเกิดความสบายนะคะเกิดความตื่นรู้หรือบางคนเนี่ยเวลาสวดมนต์ไปมากๆนะคะก็จะ เกิด การตื่นรู้นะคะอย่างเช่นเกิดการที่จะคิดวิธีการแก้ปัญหาออกนะคะหรือบางคนก็จะเกิดความเบาเกิดความสบายเกิดขึ้นนะคะปล่อยวางได้มากขึ้นความยึดติดน้อยลงนะคะก็คือสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์นี้ได้อย่างมีความสุขมากขึ้นไม่ยึดติดกับสิ่งที่ยึดติดไม่ได้ไม่ยึดติดกับบุคคลที่ยึดติดไม่ได้นะคะสามารถปล่อยได้วางได้ละได้นะคะให้อภัยทานได้เหล่านี้นะคะต่างๆคือคลื่นพลังงานของความดีนะคะแปลว่าถ้าเราเนี่ย สามารถให้อภัยคนได้นะคะอโหสิกรรมให้คนได้ไม่ถือโทษโกรธใครเนี่ยแปลว่าจิตของเราเนี่ยเริ่มมีคุณภาพมากขึ้นนะคะจิตของเราเนี่ยเริ่มโน้มไปในทางที่ดีมากขึ้นเนาะจิตไม่ผูกอาฆาตใครนะคะเพราะว่าถ้าเราสมมติจิตเราผูกอาฆาตใคร จิตมีความโกรธนะคะ คนที่ได้รับผลของสิ่งนั้นก่อนนะคะ ก็คือตัวของเรา เพราะเป็นจิตของเรา พอเวลาจิตของเรานะคะ มีคลื่นพลังงานที่ไม่ดีนะคะธาตุขันธ์ของเราก็จะไม่ดีไปด้วยนะคะ สังเกตจากคนที่มักมีความโกรธบ่อยๆนะคะ มีความทุกข์บ่อยๆนะคะ ยึดติดบ่อยๆนะคะ คนเหล่านี้ก็จะป่วยง่ายนะคะ ก็จะปวดหัวไม่สบายอะไรต่างๆนะคะ เยอะไปหมดนะคะ ค่ะ สาธุสาธุนะคะ ค่ะ สาธุค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เจี๊ยบก็อยากให้ทุกคนนะคะ เวลาที่ทำบุญหรือการภาวนาจิตนะคะเขาเรียกว่าเป็นเครื่องชำระล้างทางจิตเนี่ย ให้เราหมั่นพิจารณาในแต่ละวันไปด้วยว่า วันนี้อารมณ์เราเป็นอย่างไรนะคะ เรามีอารมณ์ในทางที่เป็นทางที่ดีมากกว่าในทางที่ไม่ดีไหมนะคะ อารมณ์ที่เป็นบวกมากกว่าอารมณ์ในทางลบไหม เวลาที่เรามีอารมณ์ในทางลบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลภโกรธหลง ความไม่สบายใจ ความไม่พอใจต่างๆ